สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หนึ่งหกแปด Channel เหมือนเดิม วันนี้ผมมาอัปเดตรถครับ มาดูพามาดูว่ารถของผมตอนนี้มีอยู่กี่คัน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วยวันนี้เดี๋ยวเอาแบบง่ายๆเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูนะครับว่ารถมือสองตอนนี้ของผมมีอะไรบ้างนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูเลยแล้วกัน คันแรกนะครับ คันแรกเลยนะครับ Grand Adventure นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปี สองพันสอง ครับ เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ครับ ผมรีวิวไปละนะฮะผมรีวิวไปแล้วคันนี้คันนี้จะเป็นตัวพิเศษก็คือเป็นตัวท้ายท้ายสั้นนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นตัวท้ายสั้นหน่อยนะครับแต่ว่าคันนี้ผมก็ยังไม่ทันได้ล้างไม่ได้ทำอะไรนะครับนี่ท้ายสั้นก็คือเป็นเอกลักษณ์ของตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เลยเป็นตัวบริษัทไทยลุงที่เขาประกอบขึ้นมานะครับผลิตขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับจาก Isuzu นะครับ อ่ะ ก็รถก็ล็อกอยู่เนาะ ฝากระโปรงปิดไม่สนิท ไม่เป็นไร เปิดให้ดูได้ อ่าตัวนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ก็รถโดยรวมเนี่ยโอเคนะครับรถน่าใช้มากเพราะมันเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับ อ่ะโดยรวมก็จะประมาณนี้ นะฮะคันแรกนะครับคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ นะฮะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้เลยนะครับรถเจ็ดที่นั่ง ก็ถือว่าตอบโจทย์ครับในราคาที่ย่อมเยาแล้วก็ราคาประหยัดนะครับอ่ะมาคันที่สองครับ คันนี้ก็จะเป็น Honda Jazz นะครับปี สองพันสิบเอ็ด นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า วี วี ที ไอ เป็นตัว เอ็ม ที นะครับตัวนี้ผมก็ได้จัด fitment ให้ใหม่นะครับผมก็รีวิวไปแล้วนะครับรถคันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมเดิมทุกจุดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะรถสวยนะ นี่ กระจกเดิมนะครับก็โดยรวมเนี่ยรถก็จะเป็นรถที่ รถบ้านเดิมๆครับรถบ้านเดิมๆนะครับผมก็ได้มาจัด fitment ใหม่นะครับผมก็รีวิวไปละรถสวยครับ การันตีเลยนะครับนี่ กระจก Honda ทุกบานนะครับกระจก Honda ทุกบานคลิปนี้ก็เอาแบบง่ายๆแล้วกันนะครับนี่ fitment ดีครับ fitment ดีนะฮะ ยางก็จะเป็นยางใหม่นะครับผมรีวิวไปแล้วนะครับนี่ ยางใหม่ล้อใหม่นะครับเบิกใหม่ไม่ใช่มือสองนะครับแกะกล่องเลยจัด fitment ใหม่สวยๆกันไปเลยนะครับหล่อๆเลยนะฮะ ตัวนี้ก็ ก็จะมีคนเข้ามาโทรโทรกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับโทรกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับแต่ว่ารถก็ยังอยู่นะครับยังไม่ได้ติดจองนะครับวันนี้ผมมาอัปเดตให้ดูนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง วี เทค นะครับนี่ เป็นเครื่อง วี เทค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ นี่ครับ รถก็ล็อกอยู่นะครับไม่เป็นไร วันนี้มาอัปเดตครับวันนี้มาอัปเดตไม่ได้มารีวิวละเอียดเลยนะมากมายนะครับแต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าอยากดูรีวิวนะครับก็สามารถดูได้ย้อนหลังได้นะครับเข้ามาที่ช่องผมเลยนะครับคลิกเข้ามาที่ช่อง YouTube เลยนะครับหนึ่งหกแปด Channel นะครับก็จะมีรูปรถแล้วก็รายละเอียดนะครับเป็นหน้าปกอยู่นะครับอ่ะคันที่สาม คันที่สามคันนี้เลยนะครับก็จะเป็น Vios ปี สองพันสิบห้า ครับจดทะเบียน สองพันสิบห้า เลยนะครับ Vios Gen สาม นะครับตัวนี้นี่ที่แตกต่างกันออกไปกระจังหน้าก็จะเป็นคิ้วนี่เขาเรียกว่าเป็นชิ้นเดียวนะ เป็นชิ้นเดียวแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Gen สาม ปีสองเริ่มจากปี สองพันสิบสาม เนี่ยก็จะเป็นหน้าอีกหน้าหนึ่งนะครับ คล้ายๆคล้ายๆกันแต่ว่ากันชนหน้ามันจะคนละแบบนะครับตัวนี้ก็ผมรีวิวไปแล้วนะครับก็รายละเอียดรถเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ รถก็สวยมากนะครับใช้คำว่าสวยมากแหละเพราะว่ารถคันนี้ไม่แสนต้นคันนี้ก็แสนต้นนะครับ รถไม้แสนต้นอ่าถามว่าลูกค้าสงสัยว่าทำไมไม้ผมทำไมถึงไล่ๆกันนะครับรถมันมาอย่างนี้นะครับรถมันมาแบบนี้ไม้แบบนี้นะครับ ก็ ให้ลูกค้าตรวจสอบได้เลยนะครับว่ารถผมไม้แท้หรือไม้เก่านะครับเรื่องไม้เนี่ยผมก็บอกลูกค้าตรงๆอยู่แล้วว่ามันสามารถกลับได้นะครับแต่ว่า ผมขายไม้แท้อยู่แล้วนะครับอันนี้ผมให้กล้าการันตีเลยกล้าการันตีให้ตรวจสอบได้ทั้งโชว์รูมแล้วก็ การจี้ไมค์หรือกลับไมค์เนี่ยมันสามารถให้วิศวกรเขาตรวจสอบได้นะครับตรงนี้นะฮะอ่ะโดยรวมรถโอเคครับผมก็รีวิวไปแล้วนะครับคันนี้ Vios ปี สองพันสิบห้า ครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า เอ ที นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ Vios สี่ speed นะครับ หนึ่งจุดห้า วี วี ที ไอ นะครับส่วนตัวนู้นก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า เอ็ม ที นะครับ หนึ่งจุดห้า ไอ วี เทค นะครับตัวนี้นะฮะแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็น Adventure นะครับตัวนี้ก็ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้คันนี้อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ก็ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับเป็นตัว E นะครับเป็นตัวรองท็อปแต่คันนู้นก็จะเป็นตัว S นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาอ่ะมาดูฮุนไดนะครับเข้ามาใหม่ อัปเดตเลยแล้วกันนะครับ ส่วนฮุนไดคันนี้เข้ามาใหม่ครับ รถก็ยังไม่ได้พร้อมขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ต้องทำความสะอาดนะครับแล้วก็สภาพภายในให้นะครับรอบคันเนี่ยโดยรวมเนี่ยโอเคละรถไม่มีตำหนินะครับเดี๋ยวมีตำหนิเล็กน้อยเนี่ยเดี๋ยวผมเก็บให้นะครับรถมือสองมีตำหนิอยู่ละรถก็ยังไม่ทันได้ล้างนะครับนี่ คันนี้ไมล์แสนปลายๆนะครับไมล์แสนเก้าเข้ามาแล้วนะฮะนี่ ไมล์แสนเก้านะครับเข้ามาใหม่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับไมล์แสนเก้านะครับอ่ะโอเค คันนี้ก็จะเป็นรุ่นดีลักซ์เป็นตัวประตูดูดนะครับ นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดที่นั่งครับ เป็นตัว Deluxe ประตูดูดนะครับ ตัวนี้อ่ะประตูดูดแบบไหนอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกัน ฟึบ นี่ครับดูดปิดละเรียบร้อยนะครับเราเลื่อนเบาๆมันก็ปิดได้นะครับ อ่ะตัว Deluxe นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรอบตัวรถแล้วกันนะครับคันนี้ก็ จะเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับ มันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับให้รถเสร็จก่อนนะครับ บางทีก็ ถ้าเกิดว่าผมไลฟ์อยู่อย่างนี้นะ ลูกค้าเข้ามาอาจจะจบเลยก็มีนะครับเคยมีเคยมีอ่ะตัว Deluxe แตกต่างกันตรงไหนหนึ่งเลยประตูดูดครับที่ผมให้ดูนะครับประตูดูดทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็ตัวท็อปก็จะมีกระจกตรงนี้ให้นะครับแต่ถ้าตัว low ไม่มีนะครับแล้วก็ตัวนี้เลย จะเป็นจอไฟฟ้านะครับคู่ตัวรถมาให้นะครับต้องเปิดสวิตช์ข้างหน้านะครับถึงจะลงให้ได้นะครับแล้วก็จะมี multifunction ที่พวงมาลัย นี่ฮะ multifunction ที่พวงมาลัยนะครับนี่คือตัวท็อปตัว Deluxe นะครับตัวนี้ก็จะมีกล้องถอยให้ด้วยคู่ตัวรถนะครับอ่ะโดยรวมห้องห้องโดยสารสะอาดมากนะครับห้องเครื่องก็สะอาดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอรีวิวแล้วก็ทำสปาภายในและภายนอกก่อนนะครับตอนนี้ก็คิวช่างค่อนข้างจะยาวมากนะครับ อ่ะถ่ายให้ดูตามสภาพก่อนที่รถเข้ามาเป็นยังไงรถคันนี้ก็จะมีตำหนิบ้างนะครับผมก็ได้อ่าเดี๋ยวดูนะนี่ประตูดูด นี่ฮะเข้าไปละเดี๋ยวเลื่อนใหม่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ ประตูดูดเราแค่ปิดไปเบาๆนะครับ นี่ฮะตึ๊บ นี่ฮะประตูดูดนะครับ เราแค่ปิดเบาๆนะครับ ตัวนี้ก็ฝาท้ายเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยก็ได้นะครับ โอเค ตัวนี้เบาะก็สามารถเลื่อนเก็บสัมภาระได้เยอะมากนะครับตัวนี้นะฮะเราก็สามารถเลื่อนออกมาได้นะครับ เนี่ยฮะ เลื่อนเก็บสัมภาระได้เยอะมากนะครับตัวฮุนไดเนี่ยลูกเล่นออปชั่นการเลื่อนปรับเบาะภายในเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็ปรับได้เยอะมากนะครับนี่ฮะ ห้องโดยสารด้านหลังก็กว้างนะอ่ะโอเคคันนี้ผมเปิดราคาเลยแล้วกันคันนี้ผมขายอยู่ที่อ่าหกแสนไม่ถึงเจ็ดแสนอะนะครับหกแสนปลายนะครับหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันอ่ะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันรถปีสองพันสิบสี่ครับ นะฮะ รถปีสองพันสิบสี่วันนี้มาอัปเดตให้ดูกันเลยนะครับอ่ะคันนี้คันต่อมา Vigo Prerunner สี่ประตูครับปีศูนย์เจ็ด นะฮะเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ครับเข้ามาใหม่นะครับคันนี้รู้สึกว่าถ่ายให้ดูตามสภาพแล้วก็อัปเดตให้ดูเลยรถมีริ้วรอยครับมีริ้วรอยเยอะมากนะครับแต่ว่าผมก็จะเก็บให้นะครับตรงนี้ นี่ฮะรถเป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับผมถ่ายให้ดูเลยนะครับรถสีเดิมจากโรงงานแต่ว่า อ่าริ้วรอยเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ รถล็อกเนาะ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูแล้วก็อัปเดตให้ดูนะครับ ฝาก เอฟ ซี ติดตามผมไว้ก่อนนะครับ อันนี้ฝาก เอฟ ซี ติดตามผมไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากดูผลงานนะครับ ดูผลงานเก่าๆผมก็ได้ เพราะว่าผมเก็บรถแต่ละคันเนี่ยค่อนข้างจะละเอียดมากนะครับ คันนี้ปี สองพัน สองพันเจ็ด นะครับ เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ สองพันเจ็ด แท้นะครับ ก็โดยรวมเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้หมดเลยไฟหลงไฟเหลืองอะไรเงี้ย อันนี้คือไฟแท้จากโรงงานนะ ที่ผมกล้าถ่ายให้ดูเพราะว่าลูกค้าจะได้รู้ว่ารถคันนี้มันมายังไงนะครับ ตามอายุรถนะครับ ตามอายุรถไฟธรรมชาติมันเหลืองอยู่แล้วนะครับ รถไม่ได้จอดตากแดด มันก็เหลืองครับ มีอายุรถอยู่แล้วนะครับ ตามอายุของตัวไฟอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าไฟรุ่นใหม่เนี่ยมันจะเป็นพลาสติก มันไม่ใช่ไฟกระจกเหมือนรุ่นเก่าๆนะครับ มันค่อนข้างจะเหลืองง่ายนะครับ อ่ะ เนี่ยฮะ จริงๆสีมันก็เงาอยู่แล้วนะ สีเงาอยู่แล้วครับ เนี่ยฮะ สีก็เงาอยู่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวผมเก็บให้นะครับ เดี๋ยวผมเก็บงานให้ แม็กไลเนอร์นะครับ แม็กไลเนอร์เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ ตัวนี้มีร่องรอยการใช้งานนะครับ อันนี้ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ตัว E นะครับ ตัวนี้เนี่ยฮะ ไฟแตกอย่างเงี้ย ก็เปลี่ยนให้ครับ เป็นไฟอ่าเป็นสีเดิมจากโรงงานเลยทั้งคันนะครับ รถยังไม่เคยทำสีนะ อันนี้ผมถ่ายแบบสดๆเลยนะครับ รถไม่เคยทำสีย้ำอีกทีนะครับ ไม่เคยทำสีมาก่อนนะครับ เป็นสีเดิมจากโตโยต้าจากโรงงานเลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะมาทำกับผมนี่แหละ ผมจะตีอาบนะครับ เพื่อที่ความเรียบร้อยของงาน แล้วก็ให้รถน่าใช้ขึ้น เพราะว่ารถสีดำเนี่ยมันต้องตีอาบอยู่แล้วนะครับ อ่ะโอเค โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คัน แล้วก็อยู่อู่พี่โยมอีกคันนึงนะครับ อยู่อู่พี่โยมอีกคันหนึ่งเป็น Civic Left ตาโตนะครับ เข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเลยแล้วกันนะฮะ อ่ะ โอเค คันนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ผมมาอัปเดตรถนะครับวันนี้ โดยรวมก็ตอนนี้คือช่างยังไม่ว่างครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมอ่าขออัปเดตรถก่อนว่าวันนี้รถผมเหลืออะไรบ้างนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีรถสวยๆมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ